สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เจอปัญหาว่าเราโพสต์ Facebook ใช่ไหมคะ เราต้องการที่จะให้มีปุ่มแชร์ตรงนี้ค่ะ แล้วปุ่มแชร์เขาหายไป แบบรูปภาพตัวนี้หรือว่าโพสต์นี้ค่ะ ซึ่งปกติแล้วโพสต์ที่เราโพสต์มาใช่ไหมคะ แล้วมีปุ่มแชร์แบบนี้ค่ะ เราสามารถอนุญาตให้คนอื่นเขาแชร์ รูปภาพรูปภาพนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ แก้ปัญหากันนะคะสำหรับใครที่โพสต์รูปภาพไปแล้วปรากฏว่าตัวปุ่มแชร์นั้นหายไป อย่างแรกก็คือให้เราเข้ามาที่โพสต์โพสต์นั้นนะคะใน Facebook เมื่อเข้ามาแล้วให้เรามาที่จุดสามจุดของโพสต์ตัวนั้นนะคะ ต่อมาให้เรามาเลือกที่แก้ไขความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ การแก้ไขความเป็นส่วนตัวก็คือการอนุญาตให้คนอื่นได้เห็นโพสต์เรา รวมถึงการแชร์โพสต์ของเราด้วยนะคะ ถ้าต้องการให้คนอื่นเห็นทั้งหมดก็คือสาธารณะตัวนี้ ทุกคนทั้งที่ใช้และไม่ใช้ Facebook เขาก็สามารถเห็นโพสต์แล้วก็แชร์โพสต์ของเราได้ ตรงนี้ก็คือเฉพาะเพื่อนของเราบน Facebook ถ้าเราเลือกตัวนี้ก็คือเพื่อนของเราสามารถที่จะเห็นโพสต์รวมถึงการแชร์โพสต์ของเราได้ แล้วก็เพื่อนที่ยกเว้น ถ้าเราเลือกในส่วนนี้ ถ้าเราติ๊กเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ ก็คือเราไม่อนุญาตให้เพื่อนคนนี้ค่ะ เขาเห็นโพสต์รวมถึงแชร์โพสต์ของเรา แต่เพื่อนคนอื่นยกเว้นคนนี้เขาสามารถเห็นโพสต์แล้วก็แชร์โพสต์เราได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวย้อนออกไปนะคะ ต่อมาเป็นเพื่อนที่เจาะจงก็คือถ้าเราเลือกใช่ไหมคะ เลือกเพื่อนคนใดคนหนึ่งก็หมายถึงว่าจะตรงข้ามกับเมื่อกี้ค่ะ เพื่อนคนนี้ก็จะเห็นโพสต์ รวมถึงสามารถแชร์โพสต์ของเราได้ แต่เพื่อนคนอื่นๆที่เราไม่ได้เลือกก็จะไม่สามารถเห็นโพสต์แล้วก็แชร์โพสต์เราได้ค่ะ เดี๋ยวย้อนออกไปนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือเฉพาะฉัน จะไม่มีใครเห็นโพสต์แล้วก็แชร์โพสต์เราได้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องมาเลือกว่าเราต้องการที่จะให้ใครเห็นโพสต์รวมถึงแชร์โพสต์ของเราได้ค่ะ คลิปนี้จะเลือกเป็นสาธารณะนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วก็ให้เราย้อนออกไปนะคะ ในส่วนตรงนี้ความเป็นส่วนตัวก็จะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์อีกตัวหนึ่งก็คือรูปโลกใช่ไหมคะ แต่ในส่วนนี้ปุ่มแชร์ก็ยังไม่ขึ้น ให้เราเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็ refresh รอบหนึ่ง แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ เราจะเห็นปุ่มแชร์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เท่านี้ค่ะเราก็สามารถที่จะอนุญาตให้คนอื่นแชร์รูปภาพของเรา แล้วก็แก้ปัญหาปุ่มแชร์ที่หายไปได้แล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับ ไอ ที น่ารู้ต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ